สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกำลังลงไปรับแขกรับเชิญคนหนึ่งเขานัดผม3 โมงมึงกี่โมงละ5 โมงไม่เลยหรอกแค่แบบ2 ชั่วโมงยังดีนะอยู่ออฟฟิศนั่งทำงานไปถ้าเกิดไปนัดแบบที่แบบข้างนอกก็ <laughs> ยืนรอเดี๋ยวไปดูกันว่าแขกรับเชิญเขาทำอะไรอยู่เขาจะมาถ่ายที่นี่วันนี้หยวนหยวนนะไม่ได้เจอตั้งนานนะหยวนหยวน นู่นมาเป็นกองเลย เขากำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่นะ อันนี้ไปตามดูช่องไอแจ๊คคุณแจงเขานัด3 โมงนะแล้วก็ไอจักรจะบอกนัด3 โมงนะอันนี้นี่แป๊บเดียวเองช้าแป๊บเดียวเอง
โอ้โห กว่าจะแต่งเนื้อแต่งตัว
นี่ดีนะเนี่ยอยู่ที่ออฟฟิศนั่ง
เลทกี่ชั่วโมง
ทำงานรอแล้ว 2 ชั่วโมงอย่างนี้เดียวไม่เยอะไม่เยอะ 2 ชั่วโมงกว่าด้วย
2 ชั่วโมงกว่าด้วย 2 ชั่วโมงกว่าด้วย
2 ชั่วโมงกว่าด้วย
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going.
ดูช่องใหญ่เขาถ่ายอยู่นะตอนนี้ผัวอยู่นู่นแล้วเมียอยู่นี่แล้วเมียทำไมไม่ช่วยทำงานเนี่ยฮะ ขี้เกียจเหนื่อย อันนี้แต่ทำผมอะไรมาเนี่ยฮะ
ก็พี่บุญบอกอยากให้เรามัดผมแล้วเรามัดแต่เช้าเลยแล้วเรา
ก็เลยไม่ได้เอาออกมา
ไม่ใช่
<laughs> ชอบลุงชัยว่ะเจ๋งว่ะ
She's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they warned me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip. I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip.
กินข้าวอยู่นะครับอันนี้เขาก็โม้ ภาษาแม่บ้านอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวไปติดไมค์ให้แจ็คก่อน
ฮะ
ติดไมค์
เอาเลยเหรอ
เอานานแล้วถ่ายนานแล้ว
แล้วเมื่อกี้บอกขี้มาขี้เลยว่าไง
เสร็จแล้วขี้นานแล้ว
ฮะ
นี่มองอะไรอยู่เนี่ยมีอะไรให้ดู
ไม่มองดูว่ามันสวยดีแล้วยิ่งเส้นขากลับเนี่ยโคตรสวยเลยพี่ดูเลย
มองอะไร ฮะ ดูโคตรติดเลยอ่ะ
นี่ ไฟถี่กว่า
ตอนนี้ติดตอนนี้ติดตอนนี้ติด
งานวัดเนี่ย ฮะ
ตอนนี้ติดนี่แจ๊สมาใบหยกกี่รอบแล้ว
โอ้ยหลายรอบแล้ว ถ้านับว่าตั้งแต่เด็กๆมาเล่นตลกอะไรด้วยเขามีที่เขาจับงานมาเล่น
แล้วก็งานแต่งน้องสาวผมด้วยฮะ
ใช่งานแต่งบุ้งด้วย
ที่เจ้าสาวมันเมาชิบหายนะ
จำไม่ได้มันวันไม่แต่งมันก็เมา
อันนี้ทีมงานนะครับทีมงาน
ใช่ก็พาทีมงานมาลุมแดกเจ้าภาพสุดเลยนะฮะ
ตอนนี้มี2รายการแล้วไอแจ๊คคุณแจงกับรถวิวา
อ่ะใช่แต่ของพี่เบียร์มีกี่อันของพี่เบียร์ก็มีอันเดียวแต่ว่าคอนเทนต์จะเปลี่ยนีไป
รถวิวา ฮะ ม 2อันมีเป็นซีรีส์อันนึงทำกับไอซิม
อ่า
ประมาณนั้น
เอาเป็นซีรีส์เหรอ
เป็นซีรีส์
ซีรีส์ยังไงไม่เข้าใจ
เหมือนเล่นละครอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้แจ๊สออกมาเป็นตัวโกงได้
ได้ไม่มีปัญหา
เป็นตัวโกงเป็นแบบเป็นตัวโกงหลอกแบบหลอกอะไรเงี้ยได้ตัวร้ายได้ฮะ
มาได้หมด ได้ได้ อ้าวเงียบเงียบหมดเลย
ถอนหายใจเลยนี่เขากำลังคุยอยู่ว่าคุณแต่งงานแล้วคุณเมาน่ะ
อืม
โอ้งานแต่งคุณบุ้งเหรอคะ
เขาเมาตลอดมันมีวันหนึ่งเจอไอ้บุ้งครั้งแรกเจอลิเขาครั้งแรก
เจอครั้งแรกเมื่อไหร่วะ
รู้สึกไปงานเราก็ไปงานแต่งพี่ตั๊กหรือเปล่า
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นไม่ครั้งแรกคิดตัน ครั้งแรก CDC ไม่ใช่ร้านเที่ยวไอ้ตรงอะไรที่มันอยู่เลียบด่วนที่มันอยู่ฝั่ง
ก็นั่นแหละร้านไวน์ร้าน
ไม่ใช่ร้านแบบเด็กเลย แล้วบุ้งอ่ะ
อะไรวะ
ไปบอกพี่แจ๊ดว่าชอบพี่แจ๊ดมากไอ้พี่แจ๊ดก็เหมือนแบบ กลัวกลัวพี่แจ๊ดด่าอะไรเงี้ยแล้วพี่แจ๊ดค่อยไปบอกว่าเนี่ยเมียพี่อะไรเงี้ย
เหรอ
ทำไมถามทำไมต้องกลัวเมียหันวะ
จะจำ พี่ก็พูดเหมือนพี่เก่งอะ
ฮะ
เอาจริงแล้ว
เอาจริงๆไม่กลัวไม่กลัว
พี่พูดเหมือน โธ่สถานภาพพี่ก็เท่าๆผมแหละเอาจริงแล้วอะพี่ไม่ได้แค่กลัวเมียเดียวพี่กลัวพ่ออีกต่างหาก
เออว่ะ
ผมอะกลัวเมีย
เมื่อกี้ใครบอกไอ้บุ้งบอกเจอพ่อข้างล่างนี่กูหันก็พับเลยนะเลิกถ่ายถอดไมค์ออกเลยนะ
เออ
วันนั้นพ่อไปซูเปอร์ด้วยกันคุณเบียร์ไม่อยู่แล้วมีเหมือนคนติดตามอ่ะ
ทำไม อ่า อ่า
เขาอยู่ที่ซูเปอร์ตรงนั้นอ่ะเขาก็มาบอกพี่
เออ เออ
วันนี้พี่เบียร์ไม่มาเหรอครับแล้วก็เลยอ๋อมาค่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึงพ่อยืนรอจ่ายตังค์
เออ
ผมติดตามช่องพี่เบียร์อยู่นะครับ
โหแม่งเฮีย
อ่า
พ่อก็อ๋อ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 โอเค
ทำไมเขาไม่ให้ทำหรอ
ไม่ใช่แล้วไป
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่
บอกใครไม่บอกไปบอกพ่อ
ไม่ทำเขาไม่รู้เขาไม่
มัน
แล้วพ่อก็ทำหน้าอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าใน YouTube มันมีความลับ
พูดเรื่องอะไรวะ
รถ
จะกล้ามากนะทำ YouTube พูดแบบพี่ไม่คิดว่าโลกมันกลมบ้างแบบว่า
พ่อไม่ดูหรอกผู้ใหญ่เขาไม่ดูหรอกเขาดู Facebook กัน
ดูอยู่แล้วเปิดกลางคืนอ่ะเห็นเลื่อน
แล้วพี่ไม่คิดว่า Facebook มันจะแชร์
ไปก่อนแล้วโว้ย
พ่อไม่มี
บอกก่อนนะถ้าเกิดใครรู้จักพ่อไม่ต้องส่งคลิปให้พ่อดู
อะไร
นี่เดี๋ยว
ส่งไปหมด
<laughs>
ส่งเลยเดี๋ยวส่งหมดแล้ว
แล้ว
อยากทำคอนเทนต์แบบคนดูเยอะป่ะเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปเฉลยพ่อหมดเลย
โอ้อยากให้เบียร์เงียบป่ะ
คนดู อ่า
ถ้าเบียร์จะจ้าพูดคำว่าพ่อ อย่างเงี้ย น่าจะแบบ
ไม่ธรรมดาลูกพี่เบียร์กลัวสุดเลยอ่ะ
อ่ะจริงๆมันคือคนเรามันจะมีเขาเรียก
สุด ที่สุดในโลก แต่พ่อจะดุเบียร์ก่อนดุผู้บุ้ง
คือพ่อดุเบียร์คนเดียวลูกสาวไม่ค่อยดุไม่
อืม
เออ
ดุเลยมากกว่า
เหรอ
อืม
ใช่ใช่จะไม่ค่อยดู
บุ้งมันไม่โดนเลย
เบียร์โดน
หรือว่าพี่
โอ้ยมันบุ้ง
ทุกช็อต
เบียร์เหมือนความหวังของ
ตามใจ
ไอ้บุ้งอ่ะมันเป็น
บ้านด้วยอะไรหรือเปล่า
บุ้งเป็นไม่มีความหวังไง
ลูกรัก
ไม่ใครจะเอาอะไร
ไอ้บุ้งไม่มีความหวังไง
ใครจะเอาอะไรให้ไปบอกบุ้งแล้วมันจะสำเร็จ
อืม
เออจริง
เอองงมากเลยแบบ
เจ้าอะไรต้องบอกบุ้ง
จริงเหรอทุกวันนี้ก็ยังเคลียร์เรื่องคนอื่นอยู่
แต่เรื่องตัวเองไม่รอดนะ
จ้างเคลียร์เรื่องคนอื่น
รับจ้างเคลียร์
รับจ้างเคลียร์เรื่องคนอื่นทุกอย่าง
รับจ้างเคลียร์
เออจริงจริงจริงก็พี่ใส่แต่ดีนะ
และรับจ้าง ใช่เคลียร์แล้วก็มาเครียดเอง
ใช่เครียดเองแต่พ่อจะไม่ดุไง
ช่วงพักหลังนี่พ่อไม่ดุเลยเพราะตายไปแล้ว
เบียร์ปะล่ะนี้นี่ไปบอกพ่อว่า
จะนั่งอยู่ระหว่างสุขหนึ่งกับสุขสอง
ขอสมัครเป็นเลขา1
เหรอ
วัน
เป็นก็ได้นะ
ไม่เอา อย่ายุ่งกับพ่อกูเลยจริง
หรือว่านี่ก็ได้ขับรถพาพ่อชมวิวแล้วเอาทุกคันที่ขับอ่ะขับทีละคัน
แล้วแม่น้องเขาชอบคอมเมนต์ไว้บอกอยากขอ one day with คุณพันเลิศ1 EP
เออขอเหอะ
แล้วก็เคยพูดไปแล้วบอก EP ลืมไปเลยไม่มี
ทำไมไม่ลองอ่ะ
เบียร์เวลาอยู่กับพ่อจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่เลยเหรอ อย่างนี้นั่งแบบเหมือนเด็กงอนตลอดเวลาเงี้ย
ไม่พูด
จริงเหรอ
จริงๆอะถามพี่บีดิ
จริงเหรอ
อยากไม่เลยแต่อย่าให้เขาพูดเพราะถ้าเขาพูดเขาจะเหมือนแบบ กัดกันอ่ะ
จริงเหรอ
คือแบบแล้วจะเอาไงแบบคือไอ้นี่ก็ขัดพ่ออยู่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเรื่องได้ยังเนี่ยเรื่อง
ไม่ใช่
นี่พ่อเรื่องพ่อ
ไม่รู้
นานมากแล้ว
มีเวนี้ด้วยเหรอ
จริงพี่แจ๊ค
มีเวก็แหละ
ทุกคนอันนี้คือเป็น
ดึงเหรอ
EP ที่ไม่เคยเห็นหน้าพี่เบียร์ที่ขนาดนี้มาก่อน
ไม่คือต่างคนต่างดึงอะไรประมาณนี้ป่ะอารมณ์นั้นป่ะ เอาไงจะ
เป็นไร
ลง
ไปลงล่างไหมไปลงล่างไหม
วันนี้ชวนมาเพื่ออยากให้น้องก็อยากนั่งจริง
ไม่ใช่ตอนเนี้ยคือ EP นี้คือมีสองความต้องการหนึ่งคือเดี๋ยวนั่งกระบะกันแล้วเดี๋ยวให้เจ๊
พาไปดูแล
ไม่วนแค่สี่รอบเนี้ยวนแค่สี่เหลี่ยมเนี้ย
สี่รอบ
เนี่ยมึงพูดเรื่องพ่อเนี่ยไอ้เหี้ยปากเปิดพูดมันติดกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
พี่เรารถพี่ก็สูงแล้วเมียพี่ขับไหวเหรอ
ไหว
นี่คืออะไร
ฮะ
มาตรสั่งรถ
ไหนเขาถามนี่คืออะไรบอกดิมีอะไรอ้าวดึง
เวลารถติดลม
อ๋อถ้าเมื่อไหร่ผมยืมพี่สักวันแล้วผมแบบผูกคอเมียอย่างเงี้ยแล้วขับถอยหลังทำคอนเทนต์ได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยตายนะ
CB on the beat. Hey, only way design this get it. Oh, Lil Pump, chill, chill. Oh, wow, oh, wow.
คือเราขับไปปุ๊บข้างหลังร่วงเลยนะ
กระชากแม่งเลย
คิดอยู่
เดี๋ยวก่อนโอ้โหเหี้ยโคตรแรงเลย
เจ๊มันกวนตีน
เหรอ
กวนตีนกะให้เราล่วงทั้งหมด
เฮ้ยเบาๆนะ
เบาๆค่อยๆไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยแรง
กล้องมัน
ชีวิตมีค่า
นี่คอนเทนต์อะไรของพี่เนี่ย
ไม่รู้
โรคจิตป่ะพี่เนี่ย
โรคจิตป่ะ
ชีวิตอยู่แอร์มากอะบ้าแล้วพี่อะ
ช้าช้าช้าไอ้เหี้ยเมียกูจะรีบไปไหนของมันวะเหี้ย
โอ้โหอย่างกระตุกวิญญาณกูเลยไม่แค่วูบเมื่อกี้
ไม่เคยนั่งกระบะกรุงเทพเลย
แล้วต่างจังหวัดที่นั่งนี่คือที่ไหน
เคยก็ต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยเล่นตรงกลุ่มกลางนะ
เด็กๆนะ
ใช่
สมัยก่อนเด็กๆตื่นเต้นผมว่านะนั่งหลังกระบะต่อจะให้โตต่อให้เด็กไงแม่งก็ผมว่าแม่ง happy นะ
เนาะแม่ง happy ชอบนั่งกระบะตั้งแต่เด็ก เพราะว่าแม่ไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์เที่ย
อันตราย
ตายกลัวตาย
Only way to sign is get it. Hopping out the rape and get it. Smashing on your bitch and get it. Run to the check with no
มองไม่เห็นอะไรข้างล่างเลยเว้ย
โอ้มันสูงมากเลยอ่ะเจ้มันสูงมาก
ตกลงเขาเรียกเรามาเป็นแค่คนขับเฉยรถเฉย
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันในคลิปเขาเลย
เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ย้อนไปตอนที่ดิฉันเนี่ย
พบรักเหรอ
ผัวเขาเป็นโควิดแล้วก็บังคับให้ผัวไปนั่งรถหลังกระบะก็คือตอนนั้นมันใหม่มากแล้วเราไม่รู้เราก็ไม่อยากให้คนในบ้านหรือว่าคนขับรถหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องมาเสี่ยงอีกฉันก็เลยคิดว่าตอนแรกฉันบอกว่าให้เอามินิเนี่ยไปขับแล้วขับกลับมาเลยคนเดียวนางบอกนั่นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมบอกว่ามินิอ่ะนางอ่ะเอาเสื้อผ้าไปเยอะเพราะนางไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยนางไม่ใส่ชุด
ไม่พอ
ใช่
พี่บีมอไซค์มันแทรกนะพี่บีบัตรไฟเลี้ยวก่อนดิ
ไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะ
ฝั่งนี้ เออ
Only way to sign is get it. Hopping out the rape and get it. Smashing on your bitch and get it. Run to the check with no limit.
แล้วทำไมวันนั้นตอนที่หายจากโควิดทำไมแจงต้องให้นั่งกระบะ
มันบอกให้ผมฆ่าเชื้อมาในตัวไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้ฆ่าเชื้ออย่าฆ่าผมเลยสัตว์
ร้อนปะ
ร้อนดิพี่เบียร์แทนที่จะเอากูไปนั่งในรถมานั่งกระบะหลัง เวรกรรมแท้
ๆมึงว่าตอนนี้เมียมันพวกเมียมันนินทาเราอยู่ปะวะ
ๆคงคิดว่าจะทำอะไรเราดีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กะฆ่านะเมื่อกี้ออกแรงๆมันตาย
โอ้พี่เบียร์ไอ้เหี้ยหมอนรองกระดูกแทบเคลื่อนเมื่อกี้
อุ้ยคือมันบอกว่าอะไรก็ได้ที่เอามันออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ก็กักตัวสามีไม่ให้เข้าบ้านอีก
14 วัน
ก็รดน้ำต้นไม้ไป
แล้วพยาบาลอ่ะขับรถมาที่บ้านก็เลยถามว่าคุณพยาบาลไม่กลัวเหรอคะไม่ใส่ชุดอะไรเลยใส่แค่แมสไม่กลัวค่ะคุณแจงค่ะคุณแจ๊คหายแล้วนะคะ กูก็ยังไม่เชื่อเขาอีกไปเก่งกว่าหมออีก
Yeah, ooh, run the check with no limit. Chill. Popping on X, popping on X, popping on X, chills.
พี่อะคิดว่าคันนี้อ่ะไปต่างจังหวัดเนี้ยมึงเอาอะไรใส่ก็ได้รถของเล่นลูกได้หมดได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง
อ่ะถูกอันนี้ถูก มันครบ
แล้วก็เล่นสงกรานต์ได้อยากเล่นสงกรานต์มาก
ผมว่ามันได้ feel สัสๆเลยอ่ะ
แล้วขึ้นไปฉีดข้างบนนะมึงออกปะ
โอ้โหมันเลยอ่ะ
ขึ้นไปฉีดอยู่
รถติดๆนะขึ้นไปข้างบน
สีลมอ่ะใช่
เหยียบข้างบนปุ๊บตำรวจจับ
ใช่ แล้วนั่ง G-Class ขับรู้สึกไงบ้างชอบไหม
แรกๆไม่ชินแล้วพอออกมาพอรถเราไม่เคยออกแพงขนาดนี้ก็กลัวขับห่างคนอื่นอ่ะเยอะมาก
แต่แจ๊คขับรถช้านะ
ช้าผมเป็นคนขับรถไม่เร็วพี่
ใช่ไหมวันหลังถ้าเกิดอยากนั่งชิวๆก็ให้ไอ้เหมียวขับแล้วนั่งข้างหลังคนเดียวก็ได้วะเฮียชิวดี
อย่าออกเลยพี่
นะ
อย่าออกเลยไปเช่าขับดีกว่า
โอ้ยเฮียมันขึ้นเนินไม่มีเบรกเลยเฮียเมียกูเนี่ยแม่งรีบกลับบ้านวันนี้เฮีย
มีความสุขไหมพี่เบียร์ทุกวันนะ
มีความสุข
ผมเชื่อว่าพี่เบียร์นะทั้งเหนื่อยและความสุขในเวลาเดียวกัน
ใช่ แต่เหนื่อยนะเหนื่
เหนื่อยมากผมก็เป็น
อย แจ๊ก็เหนื่อย
ผมก็เป็น ผมก็เป็น
แล้วอายุเท่านี้แล้วไม่ต้องยิ่งหาความสุขให้ตัวเองอ่ะจริง
ถูกพี่
เราแม่งไม่รู้ว่าแบบไอ้เหี้ย
วันไหน
แก่ๆคือไม่ได้ตายนะแต่แบบแม่งแบบมันไม่แข็งแรงเท่าเดิมอ่ะเอาจริงคือพอเข้าเลขสี่นะชีวิตมึงอีกแบบและนี่นะบอกเลยนะแจ๊สแม่งใช้ชีวิตแบบเต็มเหนียวนะ
เออ อ่า หนัก หนักใจได้นะแต่ร่างแม่งไม่ได้ภายในแม่งไม่ไปกับเราอ่ะ
เดี๋ยวดูอีก10 ปีเรามาเจอกันมันจะเป็นไง10 ปีกู 50
พี่คงดาวพวกรถเข็นพวกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยยังไอ้เหี้ยเร็วไป <laughs> อย่าปล่อยตัว
<laughs> อ่านี่ถูก
ให้แม่งแก่คือเราต้องแบบต้อง
ถูก อยู่กับวัยรุ่นให้ได้
ใช่อยู่วัยรุ่นให้ได้ทุกวันนี้กูเลยไปถ่ายกับพวกเด็กๆไป
เออ
นึกออกป่ะคืออยู่กับมันให้ได้อะ
เออ
แล้วพี่ว่ามันจะเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์อะ
เออ
ไอ้เหี้ยปล่อยตัวเองแม่งงอกแบบโทรมอะไรเงี้ยไม่แต่งตัวบางทีแม่งก็แบบรู้สึกว่าตัวเองแก่ไป
เออ เออ
มึงเคยเห็นไหมบางคนแม่ง30 40 40ไอ้เหี้ยแม่งดูเหมือน50อะ
เอาเป็นเพื่อน
ดูเหี้ยเบรก
เพื่อนพี่ดีกว่า เหมือนผมครับผมไปเจอเพื่อนผมบางคนนะ
มีดูแก่ป่ะ
ไอ้ผมแบบเพราะมันทำงานไม่เหมือนเราเว้ยพี่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นคนชอบแต่งตัวไม่ได้เป็นคนชอบอะไรอย่างเงี้ยบางคนแม่งแบบฟันหลอไปข้างแบบผม
ใช่
ปล่อยตัว
นี่ล่าสุดนะครับเทปนี้ก็มาคุยเรื่องความแก่แล้ว
I just love the flex, yeah. Blew that 2 million at Tootsie's. Ooh, I made your auntie a groupie, yeah. And you know my life a movie. Ooh, I got.
มึงได้เมียดีพูดเลยเราสองคนได้เมียดีอย่าไปบอกมันนะอย่าไปบอกมันนะ
ใช่ ถูกต้องพี่ เดี๋ยวมันเหลิง
เราสองคนได้เมียดีถึงมีวันนี้
ถูกต้อง
พี่พูดจริงถ้าไม่มีเมียเนี้ยมึงใช้หมดตัวแล้วกล้าพูด
ใช่จริงๆเนี่ยพี่อยากได้เลยซื้อเผลอๆแม่งไม่มีทรัพย์สินของตัวเองอ่ะ
เละ ใช่
แต่เมียผมมาทำประกันไว้ผมเยอะแต่แม่งทำเน้นประกันเสียชีวิตหมดเลย
เอากะให้ผัวตาย
<laughs>
รู้เลยว่าทุกวันนี้
ได้วันนั้นนุ
มีให้มันสมบูรณ์เพราะมีเมีย
ถูกพี่สิ่งที่เราขาดอ่ะมันมาเติมเต็ม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังจะอยากมีเมียคนนี้ไหม
ไม่เอา อยากมีเขาไว้ตั้งแต่อายุ19แล้วกัน
โอเค
อันนี้พูดจากใจไม่ได้พูดเอาใจเมียนะถ้าย้อนเวลากลับไปได้แต่ว่าถ้าผมเจอผมว่ามันเจอในเวลาที่ประจวบเหมาะถ้าผมไปเจอมันช่วง19มันเนื้อคงเลิกกันแหละเพราะเราก็ผมมาเจ้าชู้มาก่อนเมื่อก่อนเจ้าชู้แต่พอมาเจอแจงมันเหมือน
ยังเฟี้ยว เจ้าชู้อยู่ปกติ หยุด
ทำกับคนนั้นมาคนนั้นทำคืนนู่นนั่นจนเราแบบต้องการความรักจริงๆแล้วอะ
ไอสัตว์ใครบอกผู้ชายแม่งเจ้าชู้มันจะเจ้าชู้มาตลอดไม่จริงเว้ยกล้าพูดแม่งเจอคนที่ใช่แล้วแม่งเลิก
ไม่มี ถูกต้อง
แม่งต้องหยุด
ผมมาหยุดเลยหยุดที่แจงเลยบางทีเวลาผมอยู่บนโต๊ะอาหารนะพี่เงี้ยบางทีผมพูดอะไรอยู่เงี้ยมันพูดแทรกด่าผมเข้ามาผมยังต้องหยุดเลย
เอาให้เกียรติเมีย
ให้เกียรติโดยปริยาย
ให้เกียรติไปโดยปริยาย
เถียงกันมันก็ทะเลาะกันเปล่า
นี่คือจริงๆก็คือจะชมเมียนะเมียตัวเองและเมียแจ๊สที่มีวันนี้ได้เนี่ยคือเมียคือส่วนสำคัญเขาถึงบอกไงไอ้พวกผู้ชายที่แม่งประสบความสำเร็จอะสังเกตแม่งจะมีแบบท่านผู้หญิงอยู่ข้างๆอะ
ใช่ ถูก ถูกต้อง ถูก
เอาจริงๆคือผู้ชายแม่งสมบูรณ์ได้เพราะเมียเว้ย
ใช่ถูกไอ้คำนี้ครับพูดจริงๆนะผู้ชายกลัวเมียเจริญทุกคนแต่ก็ไม่ได้ทุกคนเพราะไปเจอเมียไม่ดีแต่เสือกไปกลัวเมียด้วยทีนี้ไปกันใหญ่เลย
ก็อันก็ไม่ดีใช่ใช่ใช่
ไปกันใหญ่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเทปนี้มาแปลกว่ะทำไมต้องชมเมียวะไอ้เหี้ย
ฮะเอาจริงเจบีเขาเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้ชมเจบีอันนี้ใส่ผู้ชายผู้ชายนะเอาจริงแล้วอ่ะ
เทปนี้มาแปลก ใช่ใช่ใช่
แกไม่ได้ผู้หญิงที่มีทรงนู่นนี่นั่นแต่แกก็จะวางตัวในที่ที่แกควรจะวางตัว
ไม่ อืม
เจบีก็น่ารัก
Call of Duty. Only way to sound is get it. Ooh, hopping out the rave and get it. Smashing on your bitch and get it.
นี่เมื่อกี้ขับแกล้งบอกว่าวะที่ออกแรงอ่ะทำไมหลังกูเดี๋ยวนะตอนเนี้ยจะบอกว่าตากล้องเนี่ยกับพี่จักรเนี่ยจะลุกยังท่าไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้โหคอกูแทบพับไปข้างหลังเลยเมื่อกี้
สนุกไหม
สนุกสนุก
อะไรนะ
ไปอีกรอบไหม
ผมมาถามพี่ว่าสนุกไหมแค่นั้นแหละ
สนุกสนุกไหม
มันมากเลย
แล้วขับง่ายป่ะ
โห
ถ้าไม่เคาะกระจกบ่อยๆนี่จะปุกปักปุกปักปุกปัก
ขับง่ายป่ะ ขับง่ายไหมขับง่ายไหม
ดี
นี่เมื่อกี้เขาชมเมียนะวันเนี้ย
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาแปลกนะ
นี่ก็ชมพี่นั่งชมเมียสองคน
ไอ้เหี้ยทำไม
ไม่เพราะแกกลัวห่วงชีวิตแกตกรถ
นั่งกันสองคนเมื่อกี้มันแบบพอนั่งหลังกระบะมันกลายเป็นดราม่าชิล
โอ
คุยถึงเมียบอกนี่กี้บอกรักเมียมาก
้
ฮะ
อ่ะแล้วไม่ลุงเปลี่ยนเกงวะ
ครับ เปลี่ยนกางเกงแล้วเมื่อกี้
เกียงลอยเลย
ซูมลงเลยดิซูมลง
ก็
ดีใจนะที่วันนี้แวะมาหานะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ
แล้วก็มาถ่าย
ไหวปะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะที่เคยจะพูดหลายครั้งตั้งแต่ออกรถมาขอบคุณจริงๆขอบคุณที่แบบมันเป็นเรื่องบังเอิญนะได้ขับรถพี่เบียร์วันแรก บึ้มบึ้ม
เสียง
แล้วก็หลังจากนั้นไอ้เหี้ยก็มีปัญญาดาวอ่ะแต่ก็ผ่อนกันไปเรื่อยๆแล้วกันก็ขอบคุณ
แรงมันเป็นแรงบันดาลใจไงให้แบบตั้งใจ
ครับ
ขอบคุณที่ซื้อทันตอนที่มันยังไม่แพง
ทำงานไงใช่ไหม แต่มันโชคดีมากนี่เอา
ถูกต้อง
เหรอ
จริงๆนะประยุน้องให้ซื้อเนี่ยปรากฏว่า
ตอนนี้แพงมาก เท่าตัวเลย
เราแอบสบายใจว่าวันนี้มึงขายมึงก็กำไรละ
จริงปะเนี่ย
ซื้อถูกรุ่นก็บอกให้มึงซื้อมึงก็ไม่ซื้อไง
กำไร
เรามีลูกแล้ว
ฮะไม่เกี่ยว
เขาก็มีลูกแล้วนี่ก็มีลูกแล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่คือเอาเป็นว่าแล้วแต่คนชอบกันเรื่องรถอ่ะแต่ว่าดีใจที่แนะนำแล้วแบบแม่งไม่ตก
อ่า ใช่
ไม่ก็กลายเป็นว่า กลายเป็นอีแจ๊ top form ในอะไรนะจีอะไรที่เขาลงกันอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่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 เขานินทาพี่แจ๊คกันเต็มเลยมันจะมีกลุ่ม G Class อ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่แจ๊สพี่แจ๊สอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่
ก็ขอบคุณจริงๆพี่เบียร์เป็นคนที่ไม่รู้จะพูดอะไรหรอไม่รู้จะขอบคุณอะไรกับครอบครัวนี้ไม่รู้จริงๆ
ใช่เพราะว่ามึงขอเขาเยอะแล้วมึงก็ต้องขอบคุณ
จริงๆ
เราก็ขอเขาเหมือนกัน
อย่างเดียว ไม่เคย
จริง
ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน
ได้อะไรเลย
ๆใช่
ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน
เป็นพี่ที่น่ารักมากๆมากๆจริงๆ
เขารักมากเขาชมอยู่เมื่อกี้
ฮะ
เขารักมากเขาชมอยู่เมื่อกี้
เอาไม่ได้เมียก็ไม่มีวันนี้นะเว้ย
ใช่ พวกเรา
อะไรว่าชมตัวเองด้วย
พวกเราไม่ได้เมียก็ไม่ได้
แต่จริงพี่
ไม่ดีแบบนี้
ต้องพี่บีเลยนะ
อะไร
ที่พี่เบียร์เรียนได้หนังสือได้ก็คือพี่บีนะ
เอาอย่างถึงเรื่องเรียนเลย
รู้จักบุญคุณกันบ้าง
เมื่อกี้ก็จะพูดอะไรมีอะไรก็จะพูดอะไร
พวกเราอะสรรเสริญเมียตลอดเวฟมีบ้างไหมเวฟอะ
ปล่อยเข้าไป
อ๋อไอ้นั่นออกแนวปากหมาอย่างเดียว
ใช่
ชีวิตเป็นผู้ชายไม่แสดงออก
แล้วหลังจากโควิดนี่หนักกว่า
เอาจริงๆนะตอนนี้พี่เวฟหลังจากหายโควิดนะเชื่อป่ะพนักงานบ้านพี่เวฟแม่งแก่ขึ้นอีกแม่งจะขี้บ่นจะนู่นจะนี่จะนั่นจะแบบจะหลอนขี้เหี้ยอะไรเงี้ย
เราปวดหัวมากเลย
เหรอ
มาไหมย้ายกลับมาย้ายกลับมา
ดูเปลี่ยนทรงผมมันเนี่ย
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราจะมาทำคอนเทนต์ว่าวันหนึ่งเวฟสาลินอะกระพริบตากี่รอบ
One day one day one day วิสา
ไอ้แจ๊ดมึงอะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ดีเว้ย ไอ้เหี้ยกูจะ
เอาป่ะแบบเนี้ยพี่เคยเป็นแบบนี้ตอนเด็กๆพี่นั่งทำการบ้านอยู่แล้วแม่พี่ตบเข้ามาที่หัวแรงมากเว้ยพวกทีเดียวอะ
ทำไง ทีนี้
เลยเว้ย
หายคือลืมแล้วไม่กระพริบเลย
ลืมกระพริบเลย
นี่หล่อมาก
เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเพิ่งถ่ายไปคือเป็นแนะนำแฟชั่นเดินสยาม
นี่
นี่มึงถ่าย
รองเท้ามาก่อน
รองเท้านี่รองเท้าพังญี่ปุ่นกางเกงแนวแบบว่า โบโซ่สไตล์
โบโซ่สไตล์
เสื้อบูติก นะ
ทรงผม
ผมเกาหลีกระเป๋าไซส์งาน นี่แฟชั่นเขาแบบเป็นแฟชั่น contrast ที่แบบลงตัวแต่งตัวเหี้ยอะไรครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะ
แต่งตัวไม่น่าพาไปไหน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลุงชัยขอบคุณครับไว้เจอกันนะ
ครับ ครับโอเคครับเจอครับ
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบน